ว่าตามเด้อ อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอผลบุญนี้ จงถึงแก่ ญาติของข้าพเจ้า ขอญาติของข้าพเจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป้าหมาย วัดส่งเสริมสุขภาพ พระแข็งแรง วัดมั่นคง ชุมชนเป็นสุข คุณสมบัติ วัดส่งเสริมสุขภาพ หนึ่งชาวประชาร่วมพัฒนา สองสะอาดร่มรื่น สามสงบร่มเย็น สี่สุขภาพร่วมสร้าง ห้าศิลปะร่วมจิตวิญญาณ ขอบุญกุศลเหล่านี้ จงถึงแก่ พ่อแม่ ญาติพี่น้องทั้งหลาย ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ เอานางลงหยาดนางลงหยาดบะนี่ เอาว่าบังดู เป้าหมาย เป้าหมายวัดส่งเสริมสุขภาพ เอาว่าไปว่าไป
วัดมั่นคง
คุณสมบัติวัดส่งเสริมสุขภาพ
คุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพหนึ่งชาวประชาร่วมพัฒนา สองสะอาด
สะอาดร่มรื่น สามสงบร่มเย็น สี่สุขภาพร่วมสร้าง ห้าศิลปะร่วมจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ